เขาเป็นแล้วเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลย เขาย่างบ่ได้ลุกบ่ได้เว้าบ่ได้ปากเบี้ยวปากหยัง ยายนั่นก็ โชคดีอยู่ ฝึกเอาสอนเอาล่ะค่ะ อีกคันหนึ่งก็จ้างเขา จักเขาสิขับให้อีกมื้อใดดอก เขาสิใช้แต่หัวเดะนี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเดะดอก ได้ก็ดีบ่ได้ก็ บ่ดีล่ะเนาะ <laughs> บางเทื่อก็บ่มีคนเบิ่งคนหยังบางเทื่อ อุ้ยบัดเขาเจ้าเล่นงองๆแงกๆเขาเจ้าดังๆเขาเจ้าคือหมานแท้ เทิงๆเกะกะมันว่าซั่นว่ามันให้ลงมา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยมาลากมาเป็นหมู่มา อันนี้เขาซื่อๆค่ะ ส่งของ แล้วเที่ยงๆก็สิฟ้าวไปขึ้นงานค่ำๆทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มก็สิเข้าบ้าน เข้าบ้านดอกได้ก็ดีบ่ได้ก็ บ่ดีล่ะเนาะ <laughs> เส้นเลือดสมองตีบบ่ยายเคยน็อกเที่ยหนึ่ง ลงรถได้วืบลงเลย เข้าโรงพยาบาลเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็บ่มีคนเบิ่งคนหยังบางเทื่อ อุ้ยบัดเขาเจ้าเล่นงองๆแงกๆเขาเจ้าดังๆเขาเจ้าคือหมานแท้ มาขับรถต่ออีกอยู่ เป็นปีสิ2ปีแล้วล่ะปีกว่าๆแล้ว ว่ามันแต่สิบ่ฟื้น คนอื่นเขาเจ้า มีโรค ประจำตัวนำ โรคอันนี้ก็โรคอันตรายคักเดะพี่น้องมันบ่เจ็บบ่ปวดเดะ เขาเอิ้นว่าโรค เส้นเลือดสมองตีบบ่ยายเคยน็อกเที่ยหนึ่ง ลงรถได้วืบลงเลย เข้าโรงพยาบาลเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย ฝึกเอาสอนเอาล่ะค่ะ อีกคันหนึ่งก็จ้างเขา จักเขาสิขับให้อีกมื้อใดดอก เขาสิเที่ยวเล่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเขาเจ้า พอได้มี อันอิหยังมาหลายๆทางแหน่เที่ยวเล่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเขาเจ้า พอได้มี อันอิหยังมาหลายๆทางแหน่นี่ล่ะ อ้ายนี่ล่ะสิมา พายายนั่นได้สิได้เซาเมื่อยกันไปนำกันช่วยกัน เราบ่ช่วยกันผู้ใดสิช่วยกันน้อไปผู้เดียวมันไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เจ้าว่าบ่ เรามาช่วยกันไปเส้นเลือดสมองตีบบ่ยายเคยน็อกเที่ยหนึ่ง ลงรถได้วืบลงเลย เข้าโรงพยาบาลเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย น้องอึดหลับอึดนอนคือกันเดะ บ่แม่นเล่น แบบใดล่ะบ่แม่นเฮ็ดเล่นๆเดะพี่น้องก็เฮ็ดอีหลีนี่ล่ะซีเรียสอยู่เดะบางเทื่อเที่ยวเล่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเขาเจ้า พอได้มี อันอิหยังมาหลายๆทางแหน่ จิ้มไป คิดไป ทักไป เปิดไป หมุนไป โอ้ย ตาก็สิหลับ เซาขับให้อีกมื้อใดดอกพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งก็พ่อมันแล่น ลูกมันแล่น ไปคนละทาง ยายก็ไปผู้เดียวก็เฒ่าแล้ว คุยกับหมู่กับพวกก็ได้ มาทักทายหมู่ มาคอมเมนต์หมู่ บางเทื่อก็บ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็หิวนอนแฮง อยากเซาเฮ็ดแล้ว เอาหลานชายมาฝึก มาฝึกอันนี้ก็สิปล่อยแล้ว ยายนั้นก็สิเซาแล้ว ไปหาเฮ็ดแนวใหม่พี่น้องเอ้ย ลงของแล้วเที่ยงๆ ก็สิฟ้าวไปขึ้นงาน ค่ำๆ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็สิเข้าบ้าน เข้าบ้านใช้แต่หัวเด้นี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเด้ ลงของแล้วเที่ยงๆ ก็สิฟ้าวไปขึ้นงาน ค่ำๆ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็สิเข้าบ้าน เข้าบ้าน จิ้มไป คิดไป ทักไป เปิดไป หมุนไป โอ้ย ตาก็สิหลับนำกัน เฮ็ดหยังก็เบิ่งกัน เจ้าเบิ่งข้อย ข้อยเทิงๆ เกะกะมันว่าซั่นว่ามันให้ลงมา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยมาลาก มาเป็นหมู่ มาอันนี้เขาซื่อๆ ค่ะ เซาขับให้อีกมื้อใดดอกพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งก็พ่อมันแล่น ลูกมันแล่น ไปคนละทาง ยายก็ไปผู้เดียวก็เฒ่าแล้ว พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ไปนำกัน เดินทางเส้นเดียว อึดหลับอึดนอนคือกันเด้ บ่แม่นเล่นแบบใดล่ะ บ่แม่นเฮ็ดเล่นๆ เด้พี่น้อง ก็เฮ็ดอีหลีนี่ล่ะ ซีเรียสอยู่เด้บางเทื่อ เส้นเลือดสมองตีบบ่ยาย เคยน็อกเทื่อหนึ่ง ลงรถได้วืบลงเลย เข้าโรงพยาบาลเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็บ่มีคนเบิ่งคนหยัง บางเทื่อ อุ้ย บัดเขาเจ้าเล่นงอกๆ แงกๆ เขาเจ้าดังๆ เขาเจ้าคือหมานแท้ งานของยายนั่นก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ขับรถแล่นรถแบกกระดาษซุมื้อซุเว็นจั่งซี้ล่ะ ตื่นตี 4 ใช้แต่หัวเด้นี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเด้ดอก ได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่ดีล่ะเนาะ <laughs> ฝึกเอาสอนเอาล่ะค่ะ อีกคันหนึ่งก็จ้างเขา จักเขาสิขับให้อีกมื้อใดดอก เขาสิเฮ็ดก็เมื่อยแหละเนาะพี่น้อง มาเล่นคลิปเรียวนำเพิ่นก็หวังก็อยากได้ล่ะหวา บ่อยากได้ก็บ่อยากเฮ็ดเด้ มันเมื่อยเนาะพี่น้อง เมื่อยก็เมื่อยเด้ บางเทื่อความดันก็ขึ้นเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็สำบายแหน่ มีมือขวามาซอยพี่น้องเอ้ย เขาเป็นแล้วเขา เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยเขาย่างบ่ได้ลุกบ่ได้เว้าบ่ได้ปากเบี้ยวปากหยัง ยายนั่นก็ โชคดีอยู่เขาเอิ้นว่าคนมีบุญเด้นี่ มันเซานี่พี่น้องยายนั่นก็ได้ ปกติอยู่พี่น้อง ไคแหน่อยู่ ไปสู้งานได้อยู่ ก็อยากสิเซานี่ล่ะหัดเล่นนั่นดอกได้ก็ดีบ่ได้ก็ บ่ดีล่ะเนาะ <laughs> น้องอึดหลับอึดนอนคือกันเดะ บ่แม่นเล่น แบบใดล่ะบ่แม่นเฮ็ดเล่นเล่นเดะพี่น้องก็เฮ็ดอีหลีนี่ล่ะซีเรียสอยู่เดะบางเทื่อใช้แต่หัวเดะนี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเดะนำกันนี่ เฮ็ดหยังก็เบิ่งกันเจ้าเบิ่งข้อยข้อยคุยกับหมู่กับพวกก็ได้ มาทักทายหมู่มาคอมเมนต์หมู่ บางเทื่อก็ บ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันก็หิวนอน เทิงๆเกะกะมันว่าซั้นว่ามันให้ลงมา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยมาลากมาเป็นหมู่มา อันนี้เขาซื่อๆค่ะเขาเอิ้นว่าคนมีบุญเด้นี่ มันเซานี่พี่น้องยายนั่นก็ได้ เส้นเลือดสมองตีบบ่ยายเคยน็อกเที่ยหนึ่ง ลงรถได้วืบลงเลย เข้าโรงบาลเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดอันใดก็บ่คือแบกกล่องดอกว่า บ่ได้เงินคือแบกกล่องแหมพี่น้อง ยาย ลงของ แล้วเที่ยงๆก็สิฟ้าวไปขึ้นงานค่ำๆทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็สิเข้าบ้าน เข้าบ้านแรง อยากเซาเฮ็ดแล้ว เอาหลานชายมาฝึก นี่ก็สิปล่อยแล้วนี่ยายนั้นก็สิเซาแล้วไปหาเฮ็ดแนวใหม่พี่น้องเอ้ยใช้แต่หัวเดะนี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเดะคุยกับหมู่กับพวกก็ได้ มาทักทายหมู่มาคอมเมนต์หมู่ บางเทื่อก็ บ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันก็หิวนอน มีโรค ประจำตัวนำ โรคอันนี้ก็โรคอันตรายคักเดะพี่น้องมันบ่เจ็บบ่ปวดเดะ เขาเอิ้นว่าโรค เรียวเล่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเขาเจ้า พอได้มี อันอิหยังมาหลายๆทางแหน่ให้หลานชายมาช่วยค่ะพี่น้อง ซุมื้อ ยายสิไปผู้เดียว โอ้ยเฮ็ดมาจนหัวงอกแล้วพี่น้องเอ้ย อยากเซาเมื่อยเทิงๆเกะกะมันว่าซั้นว่ามันให้ลงมา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยมาลากมาเป็นหมู่มา อันนี้เขาซื่อๆค่ะเมื่อยก็เมื่อยเดะบางเทื่อความดันก็ขึ้นเดะพี่น้อง มื้อนี้ ก็สำบายแหน่มี มือขวามาช่วยพี่น้องเอ้ย คุยกับหมู่กับพวกก็ได้ มาทักทายหมู่มาคอมเมนต์หมู่ บางเทื่อก็ บ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันก็หิวนอนเที่ยวเล่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเขาเจ้า พอได้มี อันอิหยังมาหลายๆทางแหน่ เขาเอิ้นว่าคนมีบุญเด้นี่ มันเซานี่พี่น้อง ยายนางก็ได้ เขาเป็นแล้ว เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลย เขาย่างบ่ได้ ลุกบ่ได้ เว้าบ่ได้ ปากเบี้ยว ปากหยัง ยายนางก็โชคดีอยู่แฮง อยากเซาเฮ็ดแล้ว เอาหลานชายมาฝึก มาฝึกอันนี้ก็สิปล่อยแล้ว ยายนางก็สิเซาแล้ว ไปหาเฮ็ดแนวใหม่พี่น้องเอ้ย ใช้แต่หัวเด้นี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเด้ ส่งของแล้วเที่ยงๆ ก็สิฟ้าวไปขึ้นงาน ค่ำๆ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็สิเข้าบ้าน เข้าบ้านใช้แต่หัวเด้นี่ ยายทำงานใช้แต่หัวเด้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ